What the fuck? What the hell? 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 What the fuck? What the hell?
กูไม่เล่นแม่งแล้วอีสัตว์ทำไมมึงไม่เอาเสื้อผ้ามากองหน้าล็อบบี้แล้วหยิบใส่ให้กูดูเลยล่ะอี เมื่อกูมาทำคลิปแล้วเจอคนร้องเพลงว่าแต่ผู้สาว
ว่าแต่ผู้สาว
โอ้ยบักปอบงั้นกูขอร้องบ้างละกัน
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดาย
เขาสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว หายใจ บ่ทัน
He diabetic. I don't wanna. I wanna woo. I wanna choke. I want you to touch that
little dangly thing that's swinging the back of my throat.
Your Honor, I'm a freak bitch. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat.
Yeah. This is genius. Straight from the country, right there with my kinfolk. In my mouth, and they put 26 cents on benzos. Dirt roads, you got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act cool. I get money with these white folks. And I'm faded, super medicated. Said she wanna check the flow. I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be straight dead. All
เบื่อไหมที่บอกรักบ่อย
เบื่อไหมที่บอกคิดถึงบ่อย
ๆ เบื่อไหมที่บ่นมากมาย
เบื่อไหมที่จู๋จี๋เกินไป
เบื่อไหมที่มีแฟนเป็นเรา
และแล้วเช้าอีกวันหนึ่งในเวลา 2:38 นาทีกับอีก 50 วิ เจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ได้ตื่นขึ้นมาจากที่นอน เพื่อแปรงหน้าและล้างฟัน เหมือนที่เขาเคยทำทุกวันก่อนตื่นนอน มันทำให้เขาพร้อมที่จะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อกินน้ำและดื่มข้าวอย่างสบายใจ อาหารโปรดของเขาคือกะเพราไก่ใส่เป็ด ชอบเผ็ดๆแบบไม่ใส่พริก แต่เขาชอบกินพริกจากเมนูนี้มาก
I threw a wish in the well. Don't ask me, I never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my.
世界就这样，我也还在路上，没有人能诉说。
也许我只能沉默，眼泪湿润眼眶，可又不敢懦弱。低着头，期待白昼，接受所有的嘲讽，向着风，拥抱彩虹，勇敢的向前走。黎明的那道光会越过黑暗，打破一切恐惧。我。
เอ่ยใหญ่กว่ามดเอ็ก
มด XL
อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา
ไดโนอาทิตย์
หมาอะไรแสนรู้
เรื่องนี้คงต้องไปถามแสนเพราะว่าแสนรู้
ถ้ารถชนกับเรือจะเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้
ปีอะไรมีหลายสีเหรอครับ
ปีโป้
แล้วปีอะไรมีสีเดียว
ปีโป้อันเดียว
แล้วปีอะไรไม่มีสีครับ
ปีโป้หมดแล้ว
อะไรเอ่ยสวยแต่เหม็น
นางสาวไทยตด
ประเทศไทยมีอะไรครอบครอง
สะพานไงครับ
ทำไมเรือไททานิกถึงล่ม
เพราะมันมีหลังคาไงล่ะ
ทำไมเราไม่ควรดื่มสุราขนาดขับรถ
เพราะว่าเหล้าจะหก
ทำไมหินถึงจมน้ำ
เพราะว่าหินว่ายน้ำไม่เป็น
ทำไมฝนจึงตก
เพราะว่าฝนไม่อ่านหนังสือ
จังหวัดอะไรชีอ้อน
สงขลาไงล่ะ
ตดสีอะไร
สีขอบขอบตูด
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอีกไม่กี่วินาที มีเจ้าชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่เขาได้ขี่ม้าขาวอันดำมืดเข้าไปในป่าทึบอันโล่งกว้าง ม้าของเขานั้นวิ่งในน้ำฝุ่นตลบวิ่งบนบกน้ำกระจาย ทันใดนั่นเองเขาได้เหลือบมองไปเห็นนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้สองต้น เขาได้จกปืนสั้นอันยาวเหยียดของเขาออกมา ยิงไปหนึ่งนัด เฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ นกตัวนั้นได้ตกลงมาตายแล้วบินหนีไป
I'm a motherfucker gentleman.